ต้องดูว่าอยู่ต่อเพื่ออะไรล่ะ เพื่อทำอะไรทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินไหมนะทำให้กับประชาชนไหมทำให้บ้านเมืองปลอดภัยไหมอันนั้นแหละคือคือคำตอบว่า ว่าทำไม ทำไมต้องอยู่ต่อ แล้วผมถามที่ว่าอยู่กันมาแปดปีเนี่ยผมมีเรื่องอะไรที่มันเสียหายไหม ผมทำทุจริตอะไรไหม ใช่ไหมก็หลายคนก็พูดโน่นพูดนี่หาว่าผมนี่โน่น ไม่ใช่ว่าผมไม่ถูกตรวจสอบนะผมถูกตรวจสอบตลอดเวลาเนี่ยถามท่านได้เพราะว่า บางทีก็ในสภาบ้างอะไรบ้างใช่ไหมตลอดเวลาแหละแต่ผมก็อยู่มาถึงแปดปีแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ประมาทนะป้านะใช่ไหมเนาะ อะไรที่ไม่ใช่ของเราอย่าไปเอาเข้ามา
อ่า หลักง่ายๆครับหลักง่ายๆ
ง่ายๆนะคุณสันติสุข ไอ้ที่คำถามข้อแตกต่าง
ฮะ
แล้วว่าทำต่อกับสืบทอดอำนาจเนี่ยสืบทอดอำนาจคือแสวงหาอำนาจเพื่อตัวเอง
อืม
แต่ทำต่อคือหาอำนาจเพื่อทำให้ประชาชน
อืม
ก็แค่นี้
ประชาชนนะคือหัวใจของพวกเรานะประชาชนทุกคนนะจ๊ะ
ครับ
นี่แหละคือ อะไรนะ ประชาชนอย่าปล่อยมือเราก็แล้วกัน
เมื่อสักครู่ท่านผู้ชมตะโกนขึ้นมาอย่าปล่อยมือประชาชนนะฮะ ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่ได้ยินเพราะฉะนั้นเส้นแบ่งก็คือทำต่อเนี่ยคือ
นะ
ทำให้ให้บ้านเมืองให้ประเทศชาติให้ประชาชนแต่ถ้าเป็นพวกสืบทอดอำนาจเนี่ยคือทำเอา
ให้บ้านเมือง
เอาเข้าพกเข้าห่อเอาเข้าตัวเองซึ่งตัวนี้พลเอกประยุทธ์นี่ชัดเจน
คือคิดไม่ไม่คิดเลยคิดไม่ได้เลยเรื่องพวกนี้คิดไม่ได้เลยตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาแล้ว
ท่านคิดแบบนั้นไม่เป็น
นะคิดไม่เป็นอ่ะผมไม่ใช่คนขี้โกงอ่ะ
แล้วก็สุดท้ายก่อนจะพักฮะ ตอนตัดสินใจทำต่อเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลง ครั้งสำคัญในชีวิตอ่ะ ได้ถามคนที่บ้านไหมขออนุญาตผบที่บ้านไหม
อืมก็ต้องปรึกษากันเนาะ ธรรมดานะก็คนในครอบครัวเดียวกันทั้งภรรยาทั้งลูกก็เป็นห่วงเป็นใยผมใช่ไหมแต่ผมก็อธิบายว่าเหตุผลและความจำเป็นว่าทำไมผมต้องอยู่ อ้าว พูดกันอยู่สักพักหนึ่งแหละนะ ก็ปรากฏว่าตอนท้ายเขาก็ยินยอมให้เขาก็ตอนแรกเขาก็บอกไอ้พ่อทำมานานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นห่วงสุขภาพพ่อนะไม่อยากให้ใครมาว่าพ่อแบบนี้เพราะพ่อไม่ใช่คนแบบนั้นที่เขาว่าอะไรทำนองเนี้ยก็ลูกไง ใช่ไหมภรรยาเขาคิดแบบนั้นเหมือนกันแต่ตอนท้ายสุดผมก็พูดว่า ประเทศชาติสำคัญที่สุดนะลูกนะ นะพ่อก็ยังมีกำลังมีสติปัญญาทำอยู่ตอนนี้ก็ขอพ่อทำอีกสักหน่อยเถอะอะไรทำนองเนี้ยนะจนกระทั่งโอเคเข้าใจกันแล้วตอนนี้ ก็อีกระยะเวลาอีกไม่นานใช่ไหม นะแล้วก็เขาอยากเขาอยากพักผ่อนไปกับผมไง เขาไม่เคยได้ไปไหนกับผมเลยนะแปดปีมาแล้วเนี่ยนะ เพราะผมไม่อยากสร้างภาระให้หรือให้กับคนอื่นต้องไปคอยดูแลโน่นนี่คือครอบครัวผมมันเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างสมถะใช่ไหม นี่ก็รู้ ไม่ไม่คือไม่ใช่คนแบบร่ำรวยไม่ใช่คนที่แบบทำหรูเฟ่ใส่ แบรนด์เนมอะไรเงี้ยไม่ใช่ ไม่มีอ่ะนะ ลูกผมไม่มีแบรนด์เนมสักชิ้นเลยนะนุ่งใส่กางเกงซื้อสั่งสั่งสั่งทางไลน์มานะใส่ตัวสามร้อยไป นะ เขาไม่ใช่คนแบบนั้นเพราะผมไม่ได้สอนเขามาแบบนั้นเพราะผมเองก็ไม่ใช่คนแบบนั้นนะจ๊ะอันนี้คือสิ่งที่ที่ครอบครัวผมตัดสินใจแล้ว
ครับ ก็ได้รับอนุญาตจากภรรยาเรียบร้อยนะ
Yes sir.
เดี๋ยวเราต้องพักกันก่อนครู่เดียวนะฮะกลับมาช่วงหน้า